สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะพี่หมวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ไปโรงเรียนวันแรกด้วย
ใช่ วันนี้วันแรกค่ะ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูก
ค่ะ
<laughs> ไม่มีเสียน้ำตาค่ะพี่หมวย โอเค แล้วก็ดูเขาจะชอบที่โรงเรียน
ค่ะ
แล้วก็สนุกสนานกับเพื่อน
ค่ะ ได้เห็นคลิปที่คุณแม่โบโพสต์เอาไว้ไปชวนรุ่นพี่มาเล่น
ไปชวนรุ่นพี่ค่ะ คือพอหลุดจากมือเราปุ๊บเขาก็วิ่งเลย แล้วพอหลุดจากมือปุ๊บโบแอบในพุ่มไม้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็รอดูว่าเขาจะยังไง
ค่ะ
ก็พยายามจะเล่นกับพี่ แต่พี่ก็แบบว่าเหมือนแบบยังไม่พร้อมที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็
ค่ะ
ผลักบ้างจูงบ้างบอกให้เขาขึ้นไปสิแต่ตัวเองไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอเขาไม่เล่นปุ๊บก็มองหาโบละ
อืม
ไม่เจอก็แบบมีโทรตามเอามือเป็นโทรศัพท์ แม่โบแม่โบฮัลโหลแม่โบแม่โบมีแบบเหมือนจะร้องแต่ก็ไม่ร้อง
อ๋อ ค่ะ โอ้เก่งมาก
ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี <laughs> ค่ะ
ค่ะวันแรกของการไปโรงเรียนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่หลายท่านร้องไห้ คุณแม่โบไม่ร้อง
ไม่ร้องค่ะ โชคดีที่เขาไม่ร้อง
ค่ะ
แล้วพอไปสังเกตการอยู่แป๊บหนึ่งโบก็เลยบอกคุณปู่คุณย่าว่ากลับกันเถอะ อย่ารอให้เขาร้องเลย เพราะถ้ารอให้เขาร้องมันใจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยโบก็เลยกลับเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่โรงเรียนเลย
อืม ค่ะ ผ่านไปด้วยดี พรุ่งนี้เป็นวันที่ 2
ค่ะพรุ่งนี้แหละน่ากลัวมาก
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณโบเป็นยังไงบ้างคะ สภาพจิตใจ
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความเข้มแข็งก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีแฟนๆให้กำลังใจคุณโบ แล้วก็มีคุณโบเป็นแบบอย่างด้วยของความเข้มแข็งในการดูแลลูก
ค่ะ ความเข้มแข็งของโบที่มันเพิ่มมากขึ้นก็เป็นเพราะทุกกำลังใจนะคะ พลังใจที่รักพี่ปอรักมะลิ มันก็เลยมีความรู้สึกสร้างพลังใจให้กับเราโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเรามีความเข้มแข็งมากขึ้นในทุกๆวันด้วยค่ะ
ค่ะ ทุกวันนี้เวลาที่คุณโบคิดถึงคุณปอ
ขีดหน้าตัวเองนะ
ทุกวันนี้เวลาที่คุณโบคิดถึงคุณปอ จะบอกกับตัวเองจะให้กำลังใจตัวเองยังไงคะ
ทุกวันนี้ก็จะมองรูปเขาอะนะคะเราก็จะพยายามยิ้มโบจะพยายามไม่ร้องแล้ว ค่ะ แล้วก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเองแล้ว ความรู้สึกที่มีกับพี่ปอทุกวันนี้มันคือความรักพลังความเข้มแข็งที่พี่ปอส่งให้โบแล้วก็มะลิ เราโบอยากให้ทุกๆคนนะคะที่ร่วมส่งพลังให้กับพี่ปอตั้งแต่ป่วยเนี่ย
ค่ะ
แปลเปลี่ยนจากความเศร้าความทุกข์ณวันนี้ แปลเปลี่ยนเป็นความคิดถึงหรือว่าสิ่งดีๆที่พี่ปอเคยทำให้ทุกคนหรือว่าสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนในรูปแบบในบทบาทของพระเอก
ค่ะ
ที่เขาเคยสร้างความสุขให้ทุกคนดีกว่ามีรอยยิ้มให้กันดีกว่าค่ะไม่อยากให้ทุกคนเศร้าแล้วค่ะ
ค่ะ อยากถามถึงบทบาทของคุณแม่นะคะ คุณโบเป็นคุณแม่แบบไหนคะ
เป็นคุณแม่ที่ให้อิสระกับลูกนะคะเพราะว่ายึดการดำเนินชีวิตของพี่ปอเป็นหลัก
ค่ะ
พี่ปอเคยบอกว่าเลี้ยงลูกยังไงก็ได้ให้ลูก ให้ลูกมีความสุขเมื่ออยู่กับเรา
อืม
อย่าให้ลูกรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วเขาอึดอัด ทำยังไงก็ได้เมื่อเขามีความทุกข์เขาต้องเดินมาหาเราก่อนที่เขาจะเดินไปหาเพื่อนต้องให้เขามาระบายความทุกข์แล้วก็มาปรึกษาเราในฐานะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นพ่อก็ได้เป็นแม่ก็ได้ในทุกๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เมื่อเขาอยู่กับเราอ่ะเขามีความสุข
อืม ค่ะ
ในทุกๆวันที่อยู่
ค่ะแอบสังเกตนะคะเวลาที่คุณแม่โบพาน้องมะลิออกงานแววตาที่คุณแม่มองน้องนี่อบอุ่นเหลือเกินแม้ว่าบางทีน้องจะตีลังกาน้องจะไม่อยู่นิ่งค่ะ
ปล่อยค่ะปล่อยเลย
ค่ะ
อยากจะทำอะไรทำเลยเดี๋ยวตกมาเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวรู้เอง
อืม
ไม่ต้องห้ามคือพี่ปออย่าห้าม
ค่ะ
ถ้าเขาจะพิเรนปีนอะไรก็ปล่อยเขาถ้าตกมาเดี๋ยวก็ให้เขารู้ว่าอ๋อเขาปีนอย่างนี้แล้วเขาตกมาแล้วเจ็บอย่างนี้นี่เอง
เมื่อสักครู่นี้แอบสังเกตคือตอนที่น้องมะลิปีนโซฟาทุกคนจะเข้าไปแต่คุณแม่นั่งเฉย คุณแม่ไม่เลย ค่ะ
จริงๆก็แอบห่
ค่ะ
วงแต่แบบ ต้องเดี๋ยวถ้าล้มลงมา
ค่ะอ๋อ อันนี้นี่ เล่นเอง
ก็คอยดูเขาห่างๆอะละค่ะแต่ก็ไม่อยากแบบเพราะคนนี้ยิ่งห้ามยิ่งทำ
ค่ะ อืม
แต่คือเขาไม่ได้ดื้อนะแต่เขาแบบแกล้งเราอะค่ะ
ค่ะ
เหมือนแบบรู้แบบเนี่ย
<laughs> ขีดเองแล้วก็ร้องเองนะคะ
กำลังสนุกเขียนตัวเอง สนุกเองได้ค่ะ
ค่ะ เราจะเห็นน้องมะลิอารมณ์ดีตลอดคุณแม่ปลูกฝังยังไงอะคะ
ก็อยู่บ้านอย่างเขาชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะร่วมทำกิจกรรมกับเขา
อืม
อย่างเงี้ยถ้าอยู่บ้านถ้าเขาขีดอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็จะมาขีดเราเราก็ต้องยอมให้เขาขีดอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องรู้สึกมีความสุขกับเขาเวลา
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือลบเดี๋ยวก็ลบได้ไม่เป็นไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เวลาเต้นก็ต้องดึงเรามาเต้นเราก็ต้องเต้นกับเขา
ค่ะก็ทำกิจกรรมกับลูกแล้วก็ให้อิสระเป็นหลักให้ลูกมีความสุขเวลาที่อยู่กับคุณแม่โบเคย
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แต่เราก็ต้องคอยดูนะคะว่าไอ้สิ่งที่เขาทำมันดีไม่ดีถ้ามันไม่ดีเราก็ต้องห้าม
คอยดู ค่ะช่วงไหนเหนื่อยที่สุดคะกับการเลี้ยงลูก
เหนื่อยที่สุดไม่เหนื่อยเลยค่ะไม่มีวันที่เหนื่อยแต่ อย่างที่บอกว่าช่วงนี้เราเป็นทั้งพ่อทั้งแม่
ค่ะ
สิ่งที่มันจะเพิ่มมามันก็คือ ภาวะความเป็นผู้นำมันก็จะต้องเพิ่มเข้ามา
อืม
ถามว่าเหนื่อยมันไม่เหนื่อยแต่ว่าความรู้สึกกลัวมันก็มี
อืม
กลัวว่าเอ๊ะเรา จะเป็นพ่อเขาได้ไหมเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ขาดอะไรเลย
อืม อืม
ยังอบอุ่นเหมือนเดิมเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าวันนี้พ่อปอก็ยังอยู่พ่อปอไม่ได้ไปจากเขาอย่างนี้ค่ะ
สิ่งที่คุณโบทำให้น้องมะลิรู้สึกว่าพ่อปอยังอยู่เนี่ยค่ะคุณโบแสดงออกยังไงอะคะ
จะพยายามทำในสิ่งที่พี่ปอเคยทำนะคะ คืออะไรที่พี่ปอเคยเล่นเราก็จะเล่นแบบที่พี่ปอเล่น
<laughs> ค่ะ
โอเคนะ โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะก็ อะไรที่พี่ปอเขาเคยทำให้เรา
ค่ะ
<laughs> ทำให้เราเราก็ต้องสวมบทบาทพี่ปอ
อืม
ทำให้เขา
ค่ะที่เล่นแบบผู้ชาย
ใช่
วันนี้คุณแม่โบก็ต้องเล่นแบบผู้ชายด้วย
เตะบอลเตะอะไร ทำหมดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราจะเห็นว่าน้องมะลิเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่เวลาที่ไปงานกับคุณแม่เดินนำคุณแม่เดินนำนักข่าวเลยยิ้มโบกมือ อยู่ในสายเลือดมาเอง
มาเองเข้ามาของเขาเองค่ะไม่มีการเหมือนกลับบ้านก็บอกก็ไม่ได้สอนกลับบ้านก็คือปล่อยเขาเล่นของเขาเลยพอถึงเวลางานก็ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวหนูต้องทำอย่างนี้ไม่ได้บอก
อืม
คือก็เอาตามอารมณ์เขาเลยค่ะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะแต่เหมือนเขาจะรู้ของเขาเองว่าเนี่ยพิธีกรเชิญแล้วนะเขาก็จะเดินขึ้น
เขาจะขึ้นเวที
งานไหนผู้ใหญ่เยอะก็จะสงบนิ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อื
<laughs> แต่ก็นิ่งได้ไม่นาน
ม
ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เคยมีบ้างไหมที่น้องไม่อยากออกงานแล้วถึงเวลาต้องไป
มีบ้างไหมไม่มีนะคะ มีแต่แบบเราก็ยังหวั่นๆว่าเอ๊ะ เหมือนจะนิ่งๆไปเราก็แบบมะลิเอาไงพอประตูรถเปิดปุ๊บ
อืม
ก็เด้งขึ้นมาเลยเที่ยวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มา คือทุกงานสังเกตจะไม่ค่อยได้บังคับเขาเดินนำหน้าโบได้ซ้ำเข้างานก่อนค่ะบางทีไม่รอแม่ด้วยบางทีพิธีกรยังไม่ได้เชิญก็จะขึ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะวันนี้ก็เดินนำ จะขึ้นแล้ว วาดฝันในอนาคตของน้องมะลิไว้ยังไงบ้างคะ
โบกับพี่ปอไม่เคยวาดฝันลูกไม่เคยกะเกณฑ์ลูกว่าลูกต้องเป็นอะไรนะคะแต่ว่าอยากให้เขาใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ในวันที่โบไม่อยู่พี่ปอไม่อยู่แล้วเขาต้องอยู่ด้วยตัวเองได้ก็พอแล้วและที่สำคัญเป็นคนดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
อืม
แค่นั้นเองค่ะ
ค่ะเวลาที่น้องถามถึงคุณพ่อปอค่ะคุณโบอธิบายหรือพูดคุยกับน้องยังไงคะ
ก็จะบอกว่าพ่อก็อยู่ไงพ่อก็อยู่กับเราอะไรเงี้ยพ่อก็ไม่ได้ไปไหนมองเราอยู่นะ เราพ่อเขามองเราตลอดเวลานะว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเขาก็จะ มองไปที่รูปแล้วก็บอกพ่อปอพ่อปอสู้ๆก็ยังเป็นคำพูดที่เขาบอกพี่ปอตั้งแต่วันแรกที่พี่ปอป่วย
มีความสุขขนาดไหนคะเวลาได้เลี้ยงน้องได้เห็นเขาเติบโตในบทบาทของการเป็นแม่
มีความสุขทุกวันนะคะพอลืมตาขึ้นมาเห็นเขาแล้วก็มีความสุข มันเป็นการที่เราได้ทำให้พี่ปอด้วยทุกครั้งที่เราดูลูกทุกครั้งที่เราเลี้ยงลูกมันก็เหมือนเราทำให้พี่ปอมีความสุข
อืม
ตลอดเวลาเพราะสิ่งหนึ่งที่พี่ปออยากได้ก็คืออยากเห็นรอยยิ้มของมารีทุกวันแค่นั้นเอง
ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
แน่นอนว่ามันอาจจะมีบางวันที่เหนื่อยมากๆเวลาเหนื่อยเวลาท้อคุณโบทำยังไงคะ
ยิ้มให้กับตัวเองค่ะเหมือนคนเป็นบ้านะแต่แบบ คือรอยยิ้มอ่ะพอใจเรายิ้มทุกอย่างมันก็จะบรรเทาในสิ่งที่เราเป็น ชีวิตมันเปลี่ยนแค่ข้ามวันนะคะสำหรับโบ ก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาอยู่ตรงนี้ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาอยู่ตรงที่พี่ปอเคยอยู่
อืม
ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องมีไมค์เป็นสิบสิบไมค์จ่อทั้งที่แต่ก่อนเราก็เห็นพี่ปอในทีวีแต่ณวันนี้เราต้องมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถามว่ากลัวไหมมันกลัว
อืม
แต่ในความกลัวเราก็ต้องพยายามที่จะทำมันแต่ก่อนเนี่ยจะพอกลัวอะไรโบจะไม่ทำละโบจะอยู่นิ่งๆเพราะรู้แล้วมีพี่ปออยู่
อืม ค่ะ
พอทำอะไรไม่ได้ก็ชิลละไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ปอทำให้
ค่ะ
แต่ณวันนี้พอพี่ปอไม่อยู่ทุกอย่างที่เรากลัวมันเหมือนพลังสักอย่างที่พี่ปอส่งให้เราว่าต้องทำนะ
อืม
ถ้าไม่ทำแล้วลูก
อืม
พอเราทำปุ๊บมันก็จะได้อีกหนึ่งความรู้สึกกลับมาว่าเฮ้ยเราทำได้ด้วยเหรอ
อืม
ไอสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้เราทำได้นะ
อืม
มันก็ผ่านพ้นมาได้
ค่ะ ถ้าวันนี้พี่ปอได้ชมรายการอยู่อยากจะบอกอะไรถึงพี่ปอบ้างคะ
ก็ โบทำให้ทุกอย่างที่ปออยากทำที่ปออยากทำให้ลูกแล้ว แล้วก็จะทำในทุกๆวันที่ปอหวังนั่นก็คือทำในทุกๆวันให้มารีมีความสุข
อืม
ทำในทุกๆวันเลี้ยงลูกในทุกๆวันไม่ให้ลูก เป็นคุณหนูเขาจะไม่ชอบเลย
ค่ะ
เลี้ยงลูกให้ไม่เอาใจตัวเอง
อืม
แล้วก็เลี้ยงลูกอย่าให้ลูกรู้สึกว่า ตัวเองพิเศษกว่าใคร
อืม
ตัวเองมีสิทธิเหนือใคร
อืม
ตัวเองเป็นเท่าเทียมกับทุกคนหมด
อืม
ก็จะพยายามแล้วก็อย่ากลัวว่าลูกต้องลำบาก
อืม
การที่เราปล่อยให้ลูกลำบากนั่นแหละมันเหมือนเราให้ของขวัญเขา
อืม
ให้ของขวัญก็คือชีวิตในอนาคตที่เขาจะสบาย
อืม
ค่ะ
ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณโบนั่งใกล้ๆเนี่ยรู้เลยว่าคุณโบเป็นผู้หญิงที่มีพลังมาก รูปร่างเล็ก แต่ว่า
ค่ะ
พลังยิ่งใหญ่เหลือเกินโดยเฉพาะในบทบาทของความเป็นแม่สายตาที่อบอุ่นที่มองมาลิทุกครั้งทำให้รู้เลยค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เหมาะที่สุดที่จะเกิดมาเป็นแม่คนขอบคุณคุณโบมากนะคะวันนี้
ขอบคุณมากค่ะคุณหมวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ